เนี่ยเรามาซื้อทุเรียนนะครับ ลูกเล็ก ลูกเล็กแต่แม่ค้าบอกว่าอร่อย ไปรับมาจากไหนครับ
จันทบุรีค่ะ
จันทร์ครับ มาจากจันทร์ ลูกเล็กนั่นแหละเพิ่งเคยเห็น โลละร้อยห้าสิบครับ
สองลูกนะจ๊ะพี่
ครับ
สองลูกสามร้อยยี่สิบบาท ลูกละโล
โอเค ให้เราซื้อนะครับ สั่งสองลูกครับ สามร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อยพอดีค่ะ
สามร้อยพอดี โอเค
ไม่ใช่สามร้อยยี่สิบบาท
อ่า
สามร้อยยี่สิบบาท
โอเค โอเคครับ
เอ่อลูกอะทั้งหมดสองโลหนึ่งจุดห้ากับสองโลสองอะค่ะพี่
แกะให้เลยครับ
จ้ะ ลูกละโลนิด
อืม กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมเนี่ย
ๆใช่จ้ะ อันนี้เม็ดเล็กชิมได้
เดี๋ยวลองชิมเลย ลูกเล็กๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคาะแยกเลยพ่อเคาะทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเคาะหลายรอบ